วันนี้นะครับนี่จะเป็นการทำดินนะครับ
เล่นลู่หลัน
สำหรับเพาะเมล็ดชุดใหม่นะรอบนี้จะเปลี่ยนนะครับ
ลู่หลันเนี่ยก็ลู่หลัน
จะเคยเพาะนะใส่ถุงแบบโน้นนะครับ รอบนี้จะเปลี่ยนมาเป็นเพาะใส่ถาดหลุมนะครับก็เหมือนเดิมนะ
เล่นแนว
ดินก็คือสูตรเดียวกันใกล้เคียงกันนะครับ
รู้หรือเปล่า
เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากกากมะพร้าวนะครับ มาเป็นขุยมะพร้าวแทนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าวันนี้จะทำแบบไหน แล้วก็นี่นะครับนี่หลังจากผสมดินเสร็จนะครับนี่มันก็จะนุ่มฟูๆแบบนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นแกลบขี้ไก่นะครับ
อยู่ล่างข้างบนนะ
ผสมหญ้าเนเปียแล้วก็ผสมกับขี้เค้กแล้วก็
ข้างล่าง ครับ
ตอนนี้เป็นขุยมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูนะหลังจากดินยุ่มๆแบบนี้นุ่มๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวไปเพาะเมล็ดกันนะครับ ว่าได้แบบไหน เริ่มแรกเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับนี่เติมออสโมโคสเข้าไปก่อนนะ มันจะได้งามๆนะครับนี่ใส่ไว้ก้นหลุมนะครับ หลังจากนั้นนะก็แค่ทำการเติมดินนะครับ แล้วก็เอาเมล็ดโรยไปเลยนะนี่เมล็ดมันเยอะนะครับ ไม่ต้องกลัว
อันนี้
ไม่ต้องเสียดายนะ ไม่งอกก็ทิ้งนะครับ เม็ดเมื่อวานหยิบมาเป็นถุงนะครับ ซื้อมาเพียบนะนี่แทบจะหว่านไปเลยนะ แบบนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยว วิธีการทำดินก็แค่นี้เองนะคือจับโรยเติมปุ๋ย และก็ปาดดินทิ้ง แล้วเดี๋ยวถึงเวลาก็ยกนะครับ เก็บเอาไว้แบบนู้นนะ